มาแล้วเห็นป่ะ เห็นป่ะ อันนี้จูนแบบเห็นแก่ตัวฟังคนเดียวฟังแต่ในรถ <laughs> กวน เสียงกวนกันน่าดู คันนี้ จูนแบบ เปิดกว้างใจกว้างให้ชาวบ้านฟังด้วย ก็ณเวลานี้นะครับก็ยังจูนกันหมดคันส่วนคันนี้ ก็ จูน อันนี้รอเก็บ เหลือ วิเคราะห์ เขาเรียกว่าเก็บอะคูสติกภายใน นะครับ อันนี้ก็ รถที่ค้าง ก็พยายามจะเร่ง ให้เสร็จก่อนสงกรานต์นะครับคันนี้ ทำเป็นระบบ quad amp นะครับ เวลาฟัง ต้องการความชัดเจนนะครับแล้วก็ อย่างที่ผมเคยพูดอยู่บ่อยๆนะครับว่า อันนี้นี่ไม่ได้เปิดดังนะ แต่เนื้อมันเยอะ เนื้อ เสียงเนื้อเสียงเยอะ แต่ไม่ดังกับเสียงดังแต่ไม่มีเนื้อ เนี่ย อันนี้ไม่ได้เปิดดังนะครับแต่ว่ามันฟังแล้วดูเหมือนดังนะแต่มันไม่ได้เปิดดังแล้วไม่ต้องตะโกนเสียงคนร้องก็ไม่ต้องตะโกนไม่ต้องตะเบง นะครับเพราะนั้น บางทีเรื่องของการฟังเนี่ย แบบเนี้ย มันก็ ไม่มีผิดไม่มีถูก นะครับใครชอบแบบไหนก็ฟังแบบนั้นแต่สไตล์การฟัง หรือสไตล์การทำรถที่ฟังนอกรถแบบของผมเนี่ย ผมไม่ได้เน้นว่าจะต้องดังแบบ ดังเพื่อจะไปให้ ไกลๆ แต่ ดังแล้วให้มันชัด แล้วมีเนื้อเยอะๆนะครับเนื้อเสียงที่ เราฟังแล้วเรารู้สึกว่า ฟังแล้วสบายหู นะครับ อันนี้ ก็จะเป็น ลักษณะของการ ทำเป็น quad amp นะครับอันนี้คือ เสียงแหลมอันนี้คือเขากำลังตั้งทรงนะครับเสียงแหลมเนี่ยเขาตัดอยู่ที่ความถี่เท่าไหร่แล้วก็ slope เท่าไหร่ นะครับเสียงกลางนะครับ เสียง low และเสียง sub นะครับเพราะนั้น ของอันนี้ชุดนี้เป็น system ที่ เรียกว่าเป็น system ใหญ่แล้วสำหรับรถยนต์นะครับก็คือ เป็นสี่ เขาเรียกว่า4ความถี่นะครับเป็น quad amp เพราะนั้นเวลาที่เราทำเสียงเนี่ยนะครับ
ไอ้ที่พ่อบอกว่าเยื้องอ่ะ คือจริงๆอ่ะ พอเปิดเป็น center ถามว่าความ center ตรงไหมมันก็ตรงนะแต่ว่ามันก็มีเงา บางเพลงก็มีเงาบางเพลงก็
ไม่ ไอ้ที่มันเป็นเวลา เป็น track ที่เช็ค มัน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะอ่ะ อันนี้ยังไลฟ์สดอยู่เดี๋ยวขออนุญาตฟังแป๊บ ขออนุญาตเช็คเสียงแป๊บนะครับ เนื่องจากว่าเวทีของเสียงเนี่ย เทปสายจูนมาเนี่ย จูนแล้ว ปรากฏว่า center เนี่ยเยื้อง แล้วก็เดี๋ยวลองฟังดูนะครับ มันสับไปสับมาอยู่
อ้าว มาดูนี้ดีกว่าครับ
อ่าฮะเปลี่ยนอ้าวหน้าทำไมเปลี่ยน
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว เรายึดตำแหน่งนี้แล้ว
แหวกออกมา กลางเงาไง เสียงกลางมันมีเงา มาจากกลางขวา นิดเดียวขยับนิดเดียวแต่ขยับนะขยับให้ทางซ้ายนิดเดียวขออีกนิดเดียว
คู่หน้าเหรอ
คู่หน้า ถ้าไม่ใช่อ่ะลดเกณฑ์คู่หลังลงหน่อย เพราะนั้น อย่างที่ผมบอกนะครับเสียง ไม่ใช่มโน เสียงเนี่ยจับต้องไม่ได้นะครับ เหมือนกับ ผมยกตัวอย่างเช่นเหมือนกับ เสียง เสียงเนี่ยเหมือนกับลมเนี่ยที่พัดผ่านตัวเราเนี่ยนะครับ เรารับรู้ได้นะ แต่เราจับต้องไม่ได้เสียงนี่ก็เหมือนกันนะครับเพราะนั้นเนี่ยเวลาที่เราทำการ tuning ของเสียงเนี่ย track ที่เราฟังเนี่ยเราฟังมาเป็นหมื่นๆเป็นหมื่นๆครั้งว่า เสียงเนี่ย เวลาที่เราทำการปรับแต่งจูน เราฟังแบบวิเคราะห์แต่เวลาที่ลูกค้าเอาไปใช้ นะครับไม่ต้องไปจับผิดเพลงเหมือนเรา แต่ไปฟังแล้วเนี่ยเป็นการผ่อนคลายฟังแล้วผ่อนคลายไหมฟังแล้วใช่ไหมฟังแล้วชอบไหมฟังแล้วอยากฟังซ้ำอีกไหมแต่ถ้าฟังแล้วบอกว่า ปิดก่อนดีกว่า หนวกหูอย่างเงี้ย แสดงว่า ส่วนผสมอะไรบางอย่างก็ต้องมีการผิดพลาด นะครับ เพราะนั้นเวลาที่เราทำการปรับแต่งจูนเนี่ย track ที่เราฟังเนี่ยมันจะมีบอก staging มีบอกเวทีของเสียงว่าฝั่งซ้ายมีสัญญาณฝั่งซ้ายฝั่งขวามีสัญญาณฝั่งขวา center คือตรงกลางก็ต้องมีสัญญาณ center แล้ว เวลาที่เราเปิดเพลง อะไร ก็จะต้องเป็นแบบ เรียกว่าได้ฟังได้ทุกแนวนะครับเพราะถ้าเสียงเนี่ย ผสมถูกต้องแล้วเนี่ยฟังเพลงอะไรก็ได้ นะครับที่เหลือเนี่ยเร่งเบาเอาตามใจที่เราอยากต้องการเท่านั้นเองนะครับนี่ก็คือ เราใช้ DSP เป็นตัวช่วย ในการ ทำเสียงให้มันง่ายนะครับแล้วก็ ใช้โปรแกรมวิเคราะห์เสียง อีกทีหนึ่งเพื่อมาจับความถี่ของเสียงที่ออกมาแต่ละย่านเนี่ย ว่าออกมาแม่นยำหรือว่าถูกต้องอย่างที่มันควรจะเป็นไหมอันนี้เนี่ยอย่างที่เราใช้อยู่อย่างเงี้ยนะครับอันนี้มันก็จะเป็นโปรแกรมเบื้องต้น ที่เป็นโปรแกรม DSP ปกติแต่เดี๋ยว พอหลังจากที่เราตั้งทรงทำ level matching ได้อะไรได้เสร็จสรรพเนี่ยเราก็จะใช้โปรแกรมมา วิเคราะห์เสียงอีกทีเพราะเสียงที่อยู่ใกล้ กระจกเนี่ย ผมบอกว่ากระจกเนี่ยครับเป็นศัตรูเบอร์หนึ่งของเสียงเพราะฉะนั้นเสียงที่มีการสะท้อนกับกระจกนะครับ จะผิดเพี้ยนไปจาก ต้นฉบับค่อนข้างเยอะเพราะนั้นเราจึงมีความจำเป็นที่จะต้องมีโปรแกรมเดี๋ยวนี้นะครับการวิวัฒนาการในเรื่องของการใช้เครื่องมือใช้โปรแกรม เข้ามาช่วยในเรื่องของการปรับแต่งเนี่ยค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า ปรับแต่งจูนนิ่งให้ถูกต้องแล้ว เสียงดีแน่นอนนะครับและเสียงไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนนะครับต้องลองเข้ามาฟังดูเนาะก็ เป็นสังเกตคร่าวๆนะครับช่วงนี้เดี๋ยวผมไป เอาคันนี้ให้จบก่อนดูเหมือนว่าตัว center นะครับตัว center เนี่ยเขาก็จะ <laughs> เก็บสายจูน ขาเจอขาโหด นะครับไม่ยอมเพราะว่า คันนี้ติดก็100,000พอดี นะครับใส่ยูโทเปีย นะครับแล้วก็ใส่มัสเวย์ใส่ DSP มัสเวย์ นะครับแล้วก็ ปรับการปรับแต่งจูนใหม่นะครับแล้วก็ย้ายจากลำโพงคือคันนี้ติดตั้งมาแล้วนะครับเสร็จแล้วไม่ดี เราก็มาแก้ไขที่เรานะครับคันนี้ก็ จบ100,000พอดี <laughs> โอเค ก็ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังเรื่องของการปรับแต่งจูนอีกทีนะครับเดี๋ยวผมขอเคลียร์นะครับขอบพระคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ